คือแบบว่ารีวิวรุ่นเล็กไปแล้วนะก็ต้องรีวิวรุ่น plus กันต่อนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เขาคิดว่าเป็นตัวคั่นให้คนข้ามไป Ultra จริงเหรอ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา จริงๆจะไปพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะว่าจริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยก็มีคนที่เป็นแฟนคลับโดยเฉพาะอยู่ เพราะว่าถ้านดุจจำไม่ผิดคือยอดขายของเขาเนี่ยมันเป็นอันดับ 2 รองจากตัว Ultra อยู่แล้วยังไงทุกคนก็ต้องซื้อ Ultra เบอร์ 1 อยู่แล้วใช่ไหมคะ ตัว Plus รุ่นนี้คุณผู้ชมมันก็คือ S24 ที่ใหญ่ขึ้นนะคะเป็น plus แล้วก็เพิ่มแบตเพิ่มชาร์จเร็ว เพิ่มความละเอียดจอเข้าไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูสเปคอีกรอบหนึ่ง Galaxy S24 Plus ไปดูค่ะและนี่ก็คือสเปคของเขาทั้งหมดนั่นเองนะจ๊ะวัยรุ่นนี่วัสดุก็จะเป็น Armor อลูมิเนียม 2.0 เห็นไหมคะ กล้องก็จะมี telephoto ให้เราด้วย แล้วก็ตัวความละเอียดหน้าจอเห็นไหมคะมันเป็น Quad HD Plus เห็นไหมแล้วก็ตัวชาร์จเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ 45 วัตต์อีกด้วย คือชาร์จเร็วกว่าตัวเล็ก แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันก็เลยเยอะขึ้นตามลำดับด้วย เพราะว่าตัวเครื่องเขามีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ดีไซน์เนี่ยก็เหมือนตัว S24 นี่แหละนะคะ ด้านหลังมีความโค้งมนสวยงามเป็นกระจกนะ ส่วนตัว Armor อลูมิเนียม 2.0 เนี่ยจะเป็นขอบด้านข้าง ด้านหน้าเนี่ยขอบจอบางสมมาตร 4 ด้าน ดูแล้วหรูหราเหลือเกินนะคะ ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตอย่าง Exynos 2400 นั่นเองค่ะ คือถ้าพูดถึงดีไซน์ทุกคนคงจะเห็นมาเยอะแล้วแหละว่ามันประมาณนี้ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือเนี่ยขอบจอมันบาง เครื่องมันสวย เครื่องมันแบนนะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะมองว่าฉันไม่ได้อยากจะใช้ปากกา และก็ไม่อยากจะถือใหญ่ขนาด Ultra ด้วย คือตัว Ultra เนี่ยมันมีขนาดค่อนข้างใหญ่หลายๆคนก็จะไม่ได้ชอบ บางคนบอก S24 มันก็ดูเล็กไป ตรงนี้มันก็เลยเข้ามาอยู่ตรงกลางพอดี หลายๆคนมองว่าเป็นแค่ตัวคั่นว่าอ๋อทำมาเพื่อให้คนรู้สึกว่าเพิ่มเงินนิดนึงแล้วไป Ultra ดีกว่าสำหรับเราเราคิดว่ามันก็ไม่ถูกหมด เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดว่า S Pen ก็เกินความจำเป็นไป กล้องซูม 5x ก็อาจจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนถ่ายรูปอะไรขนาดนั้น ก็เป็นไปได้ ก็มาใช้รุ่นนี้ แต่จะใช้ตัวเล็กก็ไม่ไหว แบตน้อยไปหน่อย เครื่องเล็กไปนิดนึง ก็คือตัว plus ตัว plus รุ่นนี้เนี่ย หลายๆคนที่ได้ดูเห็นคอมเมนต์ในเพจ ก็คือว่า โหพี่ไปเห็นตัวจริงปุ๊บเนี่ย จัดเลยว่ะ สวยว่ะ เอาจริงนะ ก็คือเรียบร้อยนะคะ ก็แล้วแต่คนเรารสนิยมไม่เหมือนกันนะคะ คราวนี้ประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยแตกต่างจาก S24 นะคะ คืออะไร ในเมื่อทั้ง 2 ตัวใช้ขุมพลังเดียวกันคือ Exynos 2400 ใช่ไหมคะคำตอบก็คือเรื่องของความร้อนของตัวเครื่องนะคะ ที่รุ่นนี้เนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยจะรู้สึกร้อนน้อยกว่า S24 เป็นเพราะระบบระบายความร้อนที่ติดตั้งไว้ในเครื่องนะคะ ขนาดของเครื่องที่มีขนาดใหญ่กว่า และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ ตัวแบตเตอรี่เยอะขึ้น แต่ความละเอียดจอก็เยอะขึ้นเหมือนกัน ซึ่งส่วนตัวนดุจปรับเป็น Full HD Plus ก็ได้ นี่นะคะ ในหมวดของหน้าจอเนี่ยมันจะมีปรับเป็น Full HD Plus กับ Quad HD Plus ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องไปเป็น Quad HD Plus ก็ได้นะคะ เป็นแค่ Full HD Plus ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราเนี่ยจะปรับเลย พอปรับเป็น Full HD Plus ปุ๊บเนี่ย โอ้โห แบตเตอรี่เนี่ยนะคะบอกเลยว่าทนกว่าตัว S24 เนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะความร้อนก็ร้อนน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันดังนั้นถ้าใครที่จะใช้ตัวนี้ก็จะมีสิ่งที่เด่นกว่าตัว S24 ก็คือตรงนี้แต่ถามว่าเรื่องอื่นๆเป็นยังไงเรื่องความเร็วเท่ากันเรื่องกราฟิกเหมือนกันนะคะเกมต่างๆที่เราเล่นนะคะภาพต่างๆโอเคสู้ Snapdragon ไม่ได้ยกเว้นเกมที่มีการ Optimize มาแล้วซึ่งเราจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการ Optimize ระหว่างตัว GPU ตัวนี้ Xclipse 940 เนี่ยกับทางเกมต่างๆเนี่ยกำลังเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะ Samsung ก็เร่งพัฒนาอยู่เราจะเห็นว่าค่ายดังๆอย่าง miHoYo เนี่ยเราเล่นได้ดีมากๆแล้วก็เกมทั่วๆไปที่ไม่ได้เป็นแบบกราฟิกดุดันอะไรมากเนี่ยลื่นไหลทุกเกมนะคะสบายๆเลยอันนี้เนี่ยก็ต้องแจ้งมาให้ทราบว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่เป็นเกมเมอร์จ๋าๆแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นเกมเมอร์จ๋าๆเล่นเกมทั่วๆไปเนี่ยเล่นได้สบายโอเคไหมไม่มีปัญหาเลยย้ำว่าเลยนะคะมีเด้งออกมาไหมไม่มีนะคะไม่มีเกมเล่นๆเด้งออกมาไม่มีนะคะกลับกันเนี่ยต้องบอกว่าบางครั้ง Snapdragon ก็มีเด้งเหมือนกันแล้วแต่บุญแต่กรรมไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใครแล้วแต่บุญแต่กรรมอย่างนดุจเล่น Princess Connect ใช่ไหมคะเกมแนวแบบ Idle อะไรเงี้ย Snap 8 Gen 2 เด้งอ่ะ แต่ Exynos ไม่เด้งเลยไม่เด้งเลยจริงๆนะคะนดุจก็เลยเล่นบนตอนนั้นเล่นอยู่ S23 FE อยู่พักหนึ่งเลยเพราะว่ามันไม่เด้งเลยแต่ถ้าเป็น Snap มันเด้งเห็นไหมมันแล้วแต่บุญแต่กรรมทำมานั้นแต่ละเกมเนี่ยถ้าเขา optimize มาในอนาคตจริงๆเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมันไปได้อยู่แล้วเพราะว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยมันแรงอยู่แล้วเข้าใจใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เลยจะบอกว่าถ้ามันแรงอยู่แล้วก็คือต้องรอนะซื้อวันนี้แรงวันหน้าสไตล์ AMD นิดนึงนะคะยังไงตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็นเกมเมอร์จ๋าๆเราอาจจะไม่แนะนำนะถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นเกมเมอร์จ๋าๆเลยใช้งานทั่วไปใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กใช้งานอะไรอย่างนี้สบายนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะคะกล้องถ่ายภาพนี่ก็จะเป็นชุดเลนส์เดียวกับตัว S24 นี่แหละนะบอกว่าเป็นยังไงบ้างก็สวย สวยในแบบของเขาเลยนะคะถ่ายออกมาได้โอเคแต่นี่นดุจอาจจะไม่ได้ถ่ายมาเยอะมากเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าโทนสีอะไรต่างๆออกมาเหมือนกับ S24 เลยเดี๋ยวขึ้นภาพรวมๆให้ดูค่ะขึ้นภาพวิวทิวทัศน์สักนิดนึงนะคะพระอาทิตย์ตกดินไปบางแสนก็มีความแบบขยะเยอะนิดนึงเหมือนกันนะคะต้องบอกเลยว่ามีความขยะเยอะนิดนึงแต่บรรยากาศยังคงเหมือนเดิมนะคะตามสายบางแสนเขาแนะนำไม่ให้ไปเสาร์อาทิตย์นะคะก็ถ่ายคาเฟ่อะไรมานี่ภาพสวยเลยไม่มีปัญหาเลยนะคะสีสันดี HDR เก็บได้หมดเลยนะคะในภาพวิวทิวทัศน์ทั้งหมดเลยเห็นไหมต่อมาภาพบุคคลมากขึ้นภาพพี่ออมอันนี้ก็สวยงามเหมือนกันสีผิวเกลี่ยมาได้ดีมากนะคะเนียนเลยติดแดงๆนิดนึงแต่ว่าเราว่าดีนะดูมีสุขภาพดีแล้วก็ภาพตอนกลางคืนนะคะถ่ายมาอันนี้ยิงแสงเข้าไปนะคะคือใช้แสงไฟต่อเนื่องสาดเข้าไปนะคะก็สวยดีก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง noise เรื่องอะไรเลยเราคิดว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานนะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้อยากไปถึงรุ่น Ultra เนี่ยตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเลยส่วนงานวิดีโอนะคะอันนี้ภาพตอนขับรถนะคะก็ขับรถไปเนี่ยนิ่งไหมเราว่านิ่งมากเลยนะคะมันทำออกมาได้ดีมากก็นิ่งอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาว่าแบบโอ้การสั่นสู้ไม่ได้รู้สึกว่ามันนิ่งแบบปกติดีๆเลยส่วนภาพกลางคืนนะคะก็ Noise ก็น้อยมาก คือกล้องนี่โหเดี๋ยวนี้แบบ AI เคลียร์หมดนะฮะ มันไม่ดัน ISO เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันทำให้ตัวภาพเนี่ยมันแบบไม่มี noise เกิดเข้ามาแบบเยอะแยะเกลื่อนอะไรเงี้ย เออสวย แล้วก็อย่างที่พูดนะคะว่าตัว telephoto เนี่ยมันเป็น 3x จริงๆสำหรับเราเนี่ยถ่ายคนง่ายที่สุดแล้ว 3x เป็นระยะที่แบบกำลังดีเลยสำหรับเรา 5x มันจะสวยกว่าในเรื่องการเบลอ แต่มันถอยไกลมากนั่นดูถ่ายแบบครึ่งตัวอย่างเงี้ยโอ้ยพี่เป้ถอยไปแบบเกิน 19 อ่ะ ไกลมากนะคะ ดังนั้นแล้วแต่คนชอบเลยคือถ้าชอบไม่มีปัญหาเรื่องระยะ อันนี้ก็โอเคเหมือนกันสำหรับเราเรื่องพวกนี้เนี่ยโอเคมากนะคะ เดี๋ยวขึ้นตัวอย่างกล้องหน้าให้ดูนิดนึงแล้วกันนะคะ นี่คือกล้องหน้าของเขานะคะ ก็สวยงามดีเหมือนกัน ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นรองเป็นด้อยหรือว่าใช้การไม่ได้แต่อย่างใด อยู่ในระดับแนวหน้าแน่นอนนะคะ ถ่ายออกมาแล้วสวยๆ เก๋ๆเลยทีเดียว ส่วนงานวิดีโอนะคะ รุ่นนี้เนี่ยอัดได้ถึง 8K เห็นไหมว่าตัว CPU เขาแรงมาก มันแรงจริงๆ สามารถทำได้จริงๆ ไม่ได้แพ้ตัวรุ่นพี่เขาเลยนะคะ Ultra ก็ 8K เหมือนกันฮะ ตัวนี้เนี่ยก็ได้ 8K เหมือนกัน แต่ว่าจะมีต่างนิดนึง คือรุ่น S24 กับ S24 Plus เนี่ย ไอตัว 120 เฟรมเนี่ย ตัวนี้จะได้ Full HD ถ้าเป็น Snapdragon ตัว 8 Gen 3 ตัว Ultra มันจะได้ 4K 120 เฟรม ก็จะมี drop ลงมาหน่อยหนึ่งนะฮะในความแรงตรงนี้ว่าอาจจะยังทำเท่าตัว Snap 8 Gen 3 ไม่ได้นั่นเองนะฮะแต่เอาไว้ทำอะไรก่อน 120 เฟรม เอาไว้ slow motion เพราะว่าเขามี Galaxy AI ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทุกคนไปโฟกัสหมดว่า AI จะใช้ได้แต่ตัว Ultra รุ่นธรรมดาก็ใช้ได้นะฮะมันมีโหมดที่ชื่อว่า Instant Slow Motion ก็คือว่าเอาวิดีโอที่เราถ่ายมาเนี่ยมันทำเป็น slow motion แล้วทำได้เนียนด้วยนะ ก็คือกดที่วัตถุตรืดไว้นะคะแล้วก็ slow motion โอ้อันนี้เนียนสวยงามเลย อันนี้ก็อยู่ที่คนจะมองเลยนะคะว่าจะใช้งานด้านไหน เพราะอย่างที่พูดเลยว่า Galaxy AI ใช้ได้ทั้งหมดนะคะมันจะเป็นการแปลภาษา การถอดเสียง การเลือกข้อความต่างๆ พวกนี้เนี่ย สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราใช้งานเนี่ยจะถูกนะคะบันทึกลงใน Samsung Account ของเรา คือจะใช้ AI ปุ๊บต้อง sign in Samsung Account ก่อน อันนี้คนที่ใช้ใหม่ๆจะงงๆหน่อย แต่ว่าคุณก็ sign in ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็จบไป โอเคไหมดังนั้นก็ใช้ปุ๊บข้อมูลอยู่ใน Samsung Account เลย วันหนึ่งเรา sign out ปุ๊บนะคะข้อมูลทั้งหมดก็จะไปพร้อมกับ Samsung Account ของเราเลยนะคะ จริงๆเรื่องความร้อนกับแบตเตอรี่เราได้พูดไปตอนแรกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะย้ำอีกครั้งหนึงแล้วกันว่าความร้อนเรารู้สึกว่าร้อนน้อยกว่านะคะตัว S24 แล้วก็แบตเตอรี่เราว่าทนกว่า ถ้าเราปรับเป็นจอแบบ Full HD Plus นะ อันนี้จะทำได้ดีมาก เดี๋ยวเราสรุปภาพรวมจุดเด่นตรงนี้ให้อีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะคะ ภาพรวมจุดเด่นตัวนี้ก็คือ 1 เลยนะคะก็คือตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดที่กำลังเหมาะมือมากๆสำหรับคนที่ไม่อยากได้ Ultra แล้วก็ไม่อยากได้เล็กเกินไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวเครื่องเหมาะมือมากๆ 2เราว่ากล้องดีนะคะกล้องเนี่ยคือดีแล้วก็เอาอยู่ทุกระยะ อย่างแท้จริงนะคะสามารถทำงานได้แบบดีมากๆจริงๆในเรื่องของกล้องนะคะอย่างที่ 3 เลยก็คือใครที่ไม่ใช้ปากกาเนี่ยก็ประหยัดเงินไปได้นะคะประหยัดงบลงไปได้นั่นเอง แล้วก็4นะคะลำโพงเราว่าลำโพงเขาเสียงแน่นดูดีมีมิติมากกว่าตัว Ultra ซะอีกนะคะสำหรับใครที่ชอบฟังลำโพงต่างๆนะคะและนั่นก็คือจุดเด่นของเขานะคะเราบอกเลยว่าตัว Galaxy S24 กับ 24 Plus เนี่ยลำโพง เสียงแน่นกว่าตัว Ultra นะคะแบบงงๆเหมือนกันไอ้เพราะมันดูแบบอัดเข้ามาไม่ต้องเหลือพื้นที่เราไม่รู้ว่าเสียงมันออกมายังไงกับแบบว่าต้องมีช่องว่างอะไรตรงไหนเท่าไหร่นะแต่ว่าเราว่าลำโพงตัว S24 กับ 24 Plus เนี่ยเสียงแอบแน่นกว่าตัว Ultra ซะอีกนะคะโอเคนี่คือรีวิวนะคะภาพรวมๆแล้วกันของ Galaxy S24 Plus ใครอยากได้ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย